สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะ ยินดีต้อนรับสู่เกม Roblox ภายในแมพ Dandy World สำหรับวันนี้ก็มาแล้วฮะ หลังจากที่ไปนั่งเก็บตัวละครใน Creature of Sonaria มาเนาะ วันนี้ก็เลยถือโอกาสมาเล่นตัวนี้สักหน่อย ก็คือตัวใหม่นั่นแหละ มาสักพักแล้วกับเจ้าตัวนี้เลยนะครับบอทก็เดี๋ยวไปดู stat ต่างๆกันดีกว่านะ ว่าจะมีอะไรที่โดดเด่นมาบ้าง นี่ฮะ บอทนี้ก็ถือว่าเป็นตัวปกตินะครับ แต่ว่าอยู่ในระดับ rare หัวใจมี 3 ดวง skill check 1 Movement Speed 4 Stamina 5 Stealth 3 แล้วก็ความเร็วในการสกัดน้ำดำ 2 ดาวด้วยกัน เห็นชัดๆว่าตัวนี้ก็เน้นในการเคลื่อนที่นะครับ ถามว่าล่อได้ไหมก็พอได้นะ พอได้ อาจจะต้องมีวิ่งบ่อยๆหน่อย แต่ว่า stamina นี่สูงมากๆนะ ผมลองไปเทียบดูซิว่ามันคล้ายๆกับตัวอะไรบ้างโอเค เท่าที่ผมดูก็คล้ายๆกับตัวนี้ตัวเดียวนะครับ Sprout แต่ว่าตัวนี้เป็น main character อันนี้ดูที่ Movement Speed กับ Stamina เลยนะ ก็คือแบบเดียวกันเลย ก็ถือว่าดีนะครับสำหรับที่มันเคลื่อนที่ได้เร็ว แต่ว่าข้อเสียเนี่ยอยู่ตรงที่ skill check เลยครับ หากใครใส่เซต Trinket ที่ผมใส่แบบเนี้ยมันจะเล็กมากๆ แบบโอ้โห โอกาสผิดพลาดจากการสกัดน้ำดำเนี่ยสูงมากๆนะ ถึงแม้ว่าความเร็วในการสกัดน้ำดำจะอยู่ที่ 2 ดาวเนี่ยแต่ว่านั่นแหละ skill check มันน้อยเกินนะถ้าใครที่ไม่ได้ถนัดเรื่องการกดมันก็จะส่งผลได้เนาะคือความถนัดในการกด skill check เนี่ยมันก็จะมีหลายปัจจัยมากๆนะ อย่างเช่น frame rate ในการเล่นเนี่ย FPS อะไรพวกเนี้ยถ้ายิ่งน้อยเนี่ยมันก็ยิ่งกะยากใช่ไหมก็อาจจะไม่เหมาะสมกับคนที่ไม่ถนัดในการสกัดน้ำดำคือตัวเนี้ยมันก็ไม่เหมาะอยู่แล้วกับการสกัดน้ำดำนะ ถ้าใครอยากจะช่วยจริงๆก็เอารีโมทมาก็ได้ฮะ เอามากดติดสักเครื่องหนึ่งก็ถือว่าช่วยแล้ว หรือถ้าจะเน้นไปอีกทางหนึ่งเลยเนี่ยก็คือเน้นในเรื่องของความเร็ว ถ้าเน้นในเรื่องของความเร็วเนี่ยก็จะถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ใช้ล่อได้นะครับ ซึ่งผมเล่นสายนั้นดีไหมรีโมทไว้อันนึงแล้วก็เอาวิ่งมาอีกอันหนึ่งเพื่อที่จะวิ่งไปช่วยเพื่อนได้ คือตัวนี้มันสามารถช่วยเพื่อนได้นะครับ ด้วยความสามารถของตัวนี้นั่นเอง ก็คือความสามารถเนี่ยสามารถวางตัวล่อได้ครับ ซึ่งการวางในที่นี้ผมยังไม่แน่ใจนะว่าเป็นการวางแบบไหนเดี๋ยวต้องไปดูในเกมอีกที ซึ่งจะเป็นการวางตัวล่อครับเพื่อให้ Twisted ที่อยู่บริเวณใกล้ๆเคียงตรงนั้นนะมาโจมตีตัวล่อตัวนี้ฮะ ซึ่งตัวล่อตัวนี้ก็จะมีหัวใจเพียงแค่1ดวงนะ หากล่อได้แค่ตัวเดียวเนี่ยก็ถือว่าคุ้มนะครับ เพราะว่าตอน Twisted มันโจมตีเนี่ยมันก็จะติดสถานะหยุดนิ่งไปสักระยะหนึ่งเนาะ จังหวะนั้นก็ถือว่าวิ่งหนีได้ แต่ถ้ามากัน2ตัวเนี่ยแน่นอนว่ามันอาจจะล่อได้ทั้ง2ตัวเลย อันนี้เดี๋ยวต้องไปทดลองดูนะ ว่ามันจะวิ่งมาพร้อมกันทั้ง2ตัวเลยหรือเปล่า แต่จังหวะที่มันตีเนี่ยมันก็จะตีแค่ตัวเดียว อ่ะความสามารถคร่าวๆก็ประมาณนี้แล้วกันนะ ก็คือมันสามารถวางตัวล่อได้ แต่การวางเนี่ยไม่ได้วางฟรีๆนะครับ เสียเทปฮะ เสียประมาณ 10 เทปด้วยกัน ต่อการวาง 1 ครั้งนะครับ ซึ่ง cooldown เนี่ยหลังจากวางไปแล้วก็จะอยู่ที่ 60 วินะ ก็ถือว่าไม่ได้นานไปแล้วก็ไม่ได้เร็วไป ถือว่ากำลังดีอ่ะสำหรับตัวนี้ก็น่าสนใจมากๆนะครับ เดี๋ยวผมจะไปทดลองเล่นคนเดียวก่อน แล้วก็ไปดูกันว่า skill เนี่ยทำงานยังไง ยังไงถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันครับ let's go มาและมาและได้เล่นแล้วครับนี่ฮะ skill ก็จะมีตัวเลขขึ้นด้วยนะว่าใช้10เทปด้วยกันอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะโหดหรือเปล่าโอ้แต่ว่าการเคลื่อนที่เนี่ยจะมีการทิ้งร่องรอยไว้ด้วยนะเป็นน้ำดำไหม อันนี้ไม่แน่ใจแฮะ ใจเย็นนะใจเย็นนะผมต้องการเทป ผมหาเทปไม่เจอเดี๋ยวผมลองกดดูนะ จริงด้วยมันต้องใช้เทป10เทปด้วยกันก็รอไปก่อนแป๊บหนึ่งหาเทปแป๊บโอ้โหแต่ผมชอบมากนะความเร็วในการเคลื่อนที่เนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็น4ดาวก็ตามคือจริงๆเอามาลงตรงนี้ให้หมดเลยก็ได้นะความเร็วในการเคลื่อนที่5ดาว stamina 5ดาว perfect <laughs> ไหนๆก็ไม่เน้นไอ้ทางสกัดน้ำดำและมาเน้นทางนี้ไปเลยก็ดูดีนะ พวกนั้นอยู่ไหนเนี่ยโอเคเจอแล้วตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะลองกับตัวเดียวก่อนนะผมจะลองวางตรงจุดนี้นะครับจึ๊บวางไปเป็นที่เรียบร้อยอ๋อประมาณนี้ฮะโอ้โหมันล่อได้จริงไหมเนี่ย อดล่อได้จริงเฉย เรียบร้อยนี่ครับ Twisted ก็จะโจมตีแบบที่เห็นเลยนะแต่ว่าเหมือนจะไม่มีเสียงนะครับเงียบๆเลยคือตอนแรกผมก็คิดว่ามันน่าจะมีเสียงด้วยนะก็จะได้เข้าใจว่าตัวล่อของผมเนี่ยโดนเล่นไปแล้วอะไรประมาณนั้นแต่ว่าเงียบเลยครับโดยการวางตัวล่อเนี่ยก็จะเป็นอย่างที่เห็นเลยนะเอากระดาษไปแปะครับไปแปะให้เป็นดวงตาแบบที่เห็นตรงนี้ <laughs> เอาไปแปะเฉยแล้วก็ล่อได้จริงด้วยไม่น่าเชื่อมา เดี๋ยวผมจะเรียก Twisted ให้มาออกันก่อนนะครับแล้วก็มาทดลองกันว่าถ้ามา2ตัวแบบนี้มันจะล่อให้ได้หรือเปล่าโอเคมาซ่อนตรงจุดนี้ถ้าผมวางแบบนี้มันจะได้ยินไหมเดี๋ยวลองดูนะ1 2 3จึ๊บ อ๋อตอนแรกผมคิดว่าวางปุ๊บแล้วมันก็จะได้ยินเลยนะครับแบบวางตรงจุดเนี้ยคล้ายๆไอ้นั่นน่ะแต่ครับคล้ายๆแต่ที่พอเวลากดแล้วใช่ไหมมันก็จะเป็นการส่งเสียงดังเพื่อให้ Twisted ในบริเวณนั้นได้ยินแล้วก็มาตรงจุดที่มีเสียงตอนแรกผมคิดว่ามันจะปล่อยเสียงได้นะ แต่สุดท้ายไม่ได้ก็ไม่เป็นไรถ้างั้นก็เอาไว้ใช้เรียกศัตรูไม่ได้ใช่ไหมถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยคือมันเป็นแบบนั้นไง <laughs> มันไม่มีเสียงมันเรียกศัตรูไม่ได้ก็แสดงว่าถ้า Twisted ตัวนั้นไล่ล่าคนอื่นอยู่เนี่ยอันนี้อาจจะล่อไม่ได้นะครับแต่ถ้าวางดักมันน่าจะได้นะเดี๋ยวต้องไปทดลองกับผู้เล่นคนอื่นผมขอทดลองอีกอย่างหนึ่งก่อนนะก็คือให้มันไล่ล่าครับแล้วผมก็กดวางไปโอเค อ๋อมันก็จะเล็งไอ้ตัวที่ผมปล่อยล่อไป อันนี้ก็ถือว่าโอเคนะหลบหนีได้อันนี้ดีอันนี้ดีถือว่าเป็น skill ที่มีประโยชน์มากๆกำลังวิ่งอยู่ก็กด skill เพื่อให้มันโจมตีได้เคมาเคมาตอนนี้ผมล่อมา2ตัวนะครับแล้วก็ลองปล่อยไป โอเคก็จะเป็นอย่างที่ผมคิดจริงด้วยนะก็จะมีแค่ตัวเดียวที่ไปโจมตีส่วนตัวที่เหลือก็ไม่โจมตีครับก็อย่างที่บอกได้แหละมันก็จะวิ่งไปกันทุกตัวนั่นแหละตรงบริเวณนั้นถ้าเราไปล่อมาแต่ว่าโจมตีจะแค่โจมตีแค่ตัวเดียวและตัวที่ไม่ได้โจมตีเนี่ยก็จะมาไล่ล่าเราเหมือนเดิมอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปเล่นกับคนอื่นกันครับแล้วก็วันนี้จะรับบทเป็นคนช่วยแบบเต็มที่เหมือนเดิมไปฮะ let's go มาไหมได้เวลาลองเล่นนะครับดูซิว่าตัวนี้จะพอช่วยใครได้บ้างแต่ว่านะในทีมที่ผมเล่นเนี่ยมีเปปเปิลด้วยนะก็คือเขาจะคอยล่อให้ด้วยแสดงว่า อุ๊ย เอ้าใคร กันครับ <laughs> ใครกันครับใครโดนเอ่ยเปเปิลเหรอโอ้ตัวล่อไปแล้วโอ้ใจเย็นใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็นเพื่อนเพื่อนออกมาเพื่อนออกมาออกมาออกมาเพื่อนวิ่งดิเพื่อนเพื่อน <laughs> ต่อให้พยายามช่วยเท่าไหร่ถ้าเขาจะออกเขาก็ออกนะครับ <laughs> ชีวิต เนาะพยายามเท่าไหร่แต่ถ้าเขาอยากจะออกเขาก็ไปแบบนี้เลยครับโถ่ เกิดอะไรขึ้นกันนะอยากจะช่วยสักนิดก็ไม่ได้อยากจะเป็นฮีโร่นะเนี่ยอ่ะช่างเตอะเดี๋ยวรอช่วยคนที่ต้องการให้ช่วยดีกว่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมอ่านอะไรไม่ผิดใช่ไหมผมอ่านไม่ผิดใช่ไหมเอาตัวรอด10ชั้นกับลูอี้แล้วก็ยะตะ What เดี๋ยวใครเป็นคนคิดเนี่ยอีกแล้ว ชีวิต เฮ้ยตัวอื่นมีตั้งเยอะตั้งแยะคือตัวเดียวยังพอได้นี่2ตัวครับถามจริงๆถามจริงๆมาดิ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 มามามาวิ่งมาวิ่งมาคือผมน่าจะใช้เทคนิคนี้ได้นะครับหากห้องไหนมันเป็นห้องตันเนี่ยก็กดใช้ skill แล้วก็ซ่อนไปได้เลยนะครับแล้วก็ดูว่ามันจะเดินไปทางไหนนะโอเค easy ฮะเป็นไงเล่นง่ายขึ้นเยอะเลยชอบมาก เล่นง่ายมากครับแต่ที่ไม่ค่อยชอบเนี่ยก็คือสกัดน้ำดำไม่ค่อยดีนะเดี๋ยวรอดูกันว่าการสกัดน้ำดำ <laughs> โอ้โหเล็กจับใจเล็กได้ใจและดูความเร็วครับ เร็วมากๆเพื่อนเอาไหมมีเพื่อนอยู่ใกล้ๆคนหนึ่งตรงนู้นนะครับแต่ว่าเขาน่าจะ standby รอแล้วไม่เป็นไรช่างมันผมทำหน้าที่ของผมไปต่อไม่เหมาะจริงๆนะครับสำหรับมาสกัดน้ำดำเนี่ยคือเล่นคนเดียวยากแน่นอนอันนี้บอกไว้เลยถึงแม้ว่าการเอาตัวรอดเนี่ยจะถือว่าดีนะครับอยู่ในเกณฑ์ที่โหดมากๆแต่ว่าเรื่องการจบชั้นเนี่ยอันนี้ยากมากๆถ้าเหลือคนเดียวนะอันนี้ต้องเล่นกับคนอื่นเล่นคนเดียวนี่ลำบากแต่ถ้าใครที่ยอมเสียเวลาได้ก็ลองเล่นดูฮะ <laughs> ลองเล่นดูก็ไม่เสียหายเนาะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะเล่นไปเรื่อยๆแล้วก็รอจังหวะฮีโร่นะครับ <laughs> อยากจะไปเป็นฮีโร่เพื่อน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 มานี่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 กด skill ไปไปวิ่งวิ่งวิ่งโอ้โห เอาเรื่องจะจัดคือ stealth ตัวนี้3ดาวเนาะถ้าจะล่อได้ให้ดีเนี่ยน่าจะประมาณ2ดาวน่าจะโอเคนะหรือมัน2ดาวผมจำไม่ได้แฮะ <laughs> ช่างมัน ถ้า2ดาวนี่ถือว่าดีนะครับ เพราะว่ามันจะวิ่งแล้วก็ไป เขาเรียกว่าอะไรอะประมาณวิ่งไปแทนนะครับ เพราะว่า Twisted จะเล็งคนที่มี stealth น้อยนะ ประมาณนั้น เพื่อนวิ่งเพื่อนเพื่อนเพื่อนวิ่งมามามา โอเคนี่ครับโอ้โหจังหวะฮีโร่เพื่อนเอา เอ้ยวางตัวล่อแล้วแท้ๆเสียของไหมนี่ <laughs> เสียของไหมนี่โอ้โหก็ยังจะวิ่งสวนกลับไปให้มันเห็นเนาะอ่ะเดี๋ยวผมนั่งเล่นก่อนแล้วกันได้จังหวะฮีโร่แล้วนะครับตะกี้นี้ถึงแม้ว่าเพื่อนจะวิ่งกลับไปให้มันเห็นอีกรอบก็ตามเพื่อนเอาตรงนี้ไปเลยนี่เพื่อนเพื่อนมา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 เพื่อนทำไรจะเก็บการวิจัยไม่ใช่เหรอเพื่อนไม่มาทำตรงนี้ล่ะมันมีอันไกลอันนึงนะครับเดี๋ยวผมไปทำอันไกลดีกว่า อะ หมดแล้วครับ หมดแล้วครับ <laughs> ท้อแท้กันแล้วครับ ไม่เหลือให้ใครช่วยแล้วเพราะออกกันไปแล้วอะไรกันเนี่ยโถ่เอ้ยได้ช่วยเหลือแค่นิดเดียวถึงจะไม่ใช่แบบช่วยปุ๊บแล้วรอดนะครับโดยส่วนใหญ่จะเป็นการช่วยแล้วผมจะเสียซะมากกว่าพอช่วยไปแล้วก็ยืนนิ่งๆให้เขาตีบ้างกลับไปให้เห็นอีกอ่ะกลับไปที่หน้าล็อบบี้กันดีกว่า เคฮะทุกคนก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่เล่นสนุกนะเล่นสนุกเอาไปช่วยคนอื่นได้ดีเลยแต่ว่าต้องหาทีมที่ดีๆด้วยนะที่เขาตอบรับกับการที่เราช่วย <laughs> ไม่งั้นช่วยไปแล้วก็เสียเทปฟรีนะแต่ตัวนี้มันก็มาเป็นตัวช่วยอยู่แล้วล่ะก็เอาไปเล่นให้ดีๆแล้วกันแต่ถ้าใครที่จะเอาไปเล่นคนเดียวเนี่ยเล่นตัวอื่นดีกว่านะครับ <laughs> คือถ้าใครจะเล่นตัวเดียวเนี่ยผมแนะนำว่าเอาพวกความเร็วในการสกัดน้ำดำไปดีกว่าหรือถ้าไม่มีจริงๆก็เอาตัวที่ skill check ประมาณ3ดาวขึ้นไปก็ดีครับ2ดาวนี่ก็พอได้แต่ว่า1ดาวนี่ไม่เอานะน้อยไปแล้วก็ความเร็วในการสกัดน้ำดำเนี่ย3ดาวขึ้นไปก็กำลังดี2ดาวนี่พอได้ครับแต่ช้าไปหน่อยอ่ะสำหรับตัวนี้ก็ประมาณนี้นะครับถ้าใครอยากจะไปลองเล่นก็เก็บซื้อได้เลยแต่สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้นะแต่แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งผมขอฝากคลิปที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอตรงนี้ให้กับทุกคนไว้กันด้วยก็เป็นคลิปสนุกๆจากผมนั่นแหละลองกดเข้าไปดูกันได้แล้วก็ฝากการสมัครสมาชิกไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นั้นสวัสดีครับผม